วันนี้นะผมจะมีรถ Toyota Camry 2 รุ่นย่อยนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดทั้งคู่มานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมหลาย ๆ ท่านเนี่ยสอบถามเข้ามานะผมว่าจะเล่นตัวท็อปดี หรือว่าจะเป็นเล่นตัว low จริง ๆ ก็ไม่ใช่ตัว low หรอกมันมีอยู่แค่ 2 รุ่นย่อยเนาะเป็นรุ่น 2.5 Hybrid นะครับกับรุ่น 2.5 Hybrid Premium มันมีส่วนต่างอยู่นะผมตอนป้ายแดงเนี่ยราคาส่วนต่างเนี่ยสองรุ่นนี้นะทั้งรุ่น Premium กับรุ่นที่เป็นไฮบริดเฉยๆเนี่ยส่วนต่าง 160,000 บาทนะผมโดยเจ้า Hybrid Premium ของ Toyota Camry โมเดลปี 2018 นะครับผมเขาเปิดตัวอยู่ที่ราคา 1,809,000 บาทนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นไฮบริดธรรมดานะครับผมเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid เนี่ยเจ้าคันนี้เปิดตัวอยู่ที่ 1,649,000 บาทนะครับส่วนต่าง 160,000 บาทอะไรมันต่างกันนะผมท่านใดที่ไม่อยากจะดูคลิปยาวๆนะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ในต้นคลิปนี้เลยนะครับผมโดยเจ้า Hybrid Premium เนี่ยนะที่มันแพงกว่า 160,000 บาท คุณจะได้ในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับมีทั้งตัว Radar Cruise Control ตัวจับเลน ควบคุมตัวรถให้อยู่กลางเลนนะครับมีให้หมดนะครับผมในส่วนของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภายในได้เครื่องเสียง JBL ได้เครื่องเล่นหน้าจอ 8 นิ้วพร้อมระบบแผนที่นำทาง ถุงลมนิรภัย 9 ตำแหน่ง มีส่วนของเบาะหลังที่สามารถปรับเอนไฟฟ้าได้ มีแอร์ 3 โซน คือสิ่งที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยในรุ่นนี้ไม่มีเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น list รายการให้แล้วกันนะครับว่าต่างอะไรกันบ้างนะผมเดี๋ยวเอามาเทียบกันเลยจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมและตอนนี้เนี่ยพอมาเป็นรถมือ 2 ส่วนต่าง 160,000เนี่ยมันแคบลงมานะครับตอนนี้เนี่ยพอมันเป็นมือ2นะผมส่วนต่างเพียงแค่ 90,000 บาทเท่านั้นเองนะผมโดยเจ้า Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium ราคามือ 2 ตอนนี้คันนี้ปี 2018 นะครับราคาเพียงแค่ 1,159,000 บาทเท่านั้น กับอีกรุ่นหนึ่ง 2.5 Hybrid คันนี้ปีเดียวกันนะครับสีเดียวกันด้วย ราคาค่าตัวพอมาเป็นมือ 2 อยู่ที่ 1,069,000 บาท ส่วนต่างเพียงแค่ 90,000 บาทสำหรับรถยนต์มือ 2 เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยหนักใจและคิดเยอะนะครับว่าจะเล่นตัวท็อปเลย หรือจะเล่นแค่รุ่นไฮบริดก็เพียงพอแล้ว เพราะอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมด เครื่องยนต์เป็นเครื่อง 2.5 Dynamic Force Atkinson Cycle พละกำลัง 178 แรงม้าเหมือนกัน มีมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 120 แรงม้าเหมือนกันนะครับพละกำลังรวมของทั้ง 2 คันนี้เนี่ยเมื่อเราขับความเร็วนะครับผมอยู่ที่ 211 แรงม้า มาพร้อมเกียร์ระบบ eCVT นะครับแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เหมือนกันนะครับขนาดแบตเตอรี่ 6.5 แอมแปร์ชั่วโมงเท่ากัน หลายๆท่านก็เลยสับสนแล้วนะครับว่าจ่ายแพงอีกนิดหน่อยเองอีก 100,000 บาท ได้ตัวท็อปสุด แล้วก็ได้สิ่งของอะไรหลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเติมเข้ามา ตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน วันนี้ผมเอามาอธิบายให้ฟังกันนะผมเพราะว่ามันมีในส่วนของอุปกรณ์ต่าง ๆ ที่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับและสำหรับท่านใดที่สนใจนะผมอยากจะดูสภาพตัวรถทั้ง 2 คันนี้ ก็ติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ ทีนี้เรามาเริ่มดูสภาพตัวรถกันเลยเริ่มจากตัวท็อปสุดนะฮะ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium คันนี้ปีโมเดล 2018 นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 กิโลนะครับผมตีกลมๆนะ ตีกลมๆไปเลย ทั้งคู่เนี่ยเลขไมล์เท่ากันคือ 140,000 กิโล ปี 2018 เหมือนกันทั้งคู่ สี Premium Red เหมือนกันนะครับผมเป็น Camry สีแดงซึ่งดูสปอร์ตมากๆ เจ้าคันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปราคา 1,159,000 บาท ตัวท็อปสุดนะครับ คุณจะได้ส่วนของ Toyota Safety Sense นะผมมี Dynamic Radar Cruise Control มีแจ้งเตือนออกนอกเลน ควบคุมตัวรถที่อยู่ในเลนเขามีมาให้ด้านหน้านะผมในส่วนของไฟหน้าเป็น Bi LED พร้อมระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ จะมีในเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้น ในรุ่นที่ไม่ใช่พรีเมียมจะไม่มีนะผมเป็น Bi LED เหมือนกันแหละ แต่เขามีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติให้ ในส่วนของการตกแต่งด้านหน้านะผมก็เหมือนกันหมดเลยนะผมมีไฟตัดหมอกแบบ LED ช่องดักลมเป็นสีเทาแบบเงานะฮะการดีไซน์ก็สไตล์ Toyota TNGA Platform นะครับผมก็จะดูเท่ดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง และสีสภาพดีนะฮะคันนี้สีสภาพสวยเลยนะผมเป็นสีแดงที่ดูมีเสน่ห์มากๆ ถัดมาที่ล้อนะผมได้ล้อขนาด 17 นิ้วเหมือนกันนะครับถึงจะเป็นตัวท็อปนะ แต่ล้อเนี่ยได้ขนาด 17 นิ้วเท่ากับตัวที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผมยางนะครับผมในส่วนของคันนี้ใช้ยางปี 2022 นะครับยางสภาพยังดีอยู่นะฮะอายุยางเนี่ยยังไม่ถึงปีนะสภาพยังใหม่ยังสวยอยู่นะผมก็ใช้งานได้อีกสัก 1 ปี2 ปีนะผมสบายๆนะครับผมในส่วนของยางเนาะกระจกมองข้างนะครับตรงนี้มีระบบพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผมมีส่วนของแจ้งเตือนมุมอับสายตานะผมหรือว่า Blind Spot เขาก็มีมาให้นะครับผมนะมือจับมีระบบ keyless กุญแจอัจฉริยะ หลังคาสลูปมีให้นะผมหลังคาสลูปมีให้ตั้งแต่รุ่น 2.5G ขึ้นมานะครับมีให้ทั้งหมดเลยนะครับผมมีแค่รุ่นเดียวที่ไม่มีคือ 2.0G เท่านั้น สีด้านข้างสวยๆนะครับสภาพเรียบร้อยสวยงามนะครับผมในส่วนของด้านท้ายของรุ่นท็อปสุดนะครับด้านท้ายเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมีกล้องมองหลังนะครับผมไฟท้าย LED มีในส่วนของการแจ้งเตือนมุมอับสายตาขณะถอยจอด RCTA ก็จะมีมาให้ปลายท่อสแตนเลสนะครับผมมีมาให้ตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับผมซึ่งมีอยู่ในทุกรุ่นย่อยนะครับทั้งในส่วนของ Blind Spot และ RCTA พื้นที่การวางของนะครับนี่อยู่ด้านในปึ๊บเปิดขึ้นมานะครับก็จะมีให้แบบเยอะแยะเลยเพราะว่าแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดของเขาย้ายอยู่ที่ใต้เบาะด้านหลังแล้วนะครับผมด้านท้ายก็เลยมีพื้นที่การวางของเยอะนะครับผมในส่วนของด้านล่างก็เป็นชุดยางอะไหล่นะครับเป็นแบบ full size แบบนี้ ตรงนี้ถือว่าปลอดภัยหายห่วงเวลาเดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าเดินทางไกลๆนะครับผมก็เวลาเกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่นยางแตกยางระเบิดก็เอายางอะไหล่สวมใส่แล้วก็วิ่งต่อได้เลยนะผมโดยที่ไม่ต้องมาใช้ความเร็วจำกัดนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมนี่ถือว่าโอเคเลยนะนี่คือตัวท็อปสุดนะครับผมเรามาดูด้านในของตัวท็อปกันเดี๋ยวตามมานะ ภายในของรุ่น Hybrid Premium นะครับผมนี่ด้านในนะครับผมเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางหุ้มด้วยหนังสภาพสวยๆเลยนะผมมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะผมกะระยะรถคันด้านหน้านะครับหรือว่าตัวควบคุมให้อยู่กลางเลนนะผมเขามีมาให้นะครับมี Paddle Shift สามารถ shift เกียร์ได้นะครับผมเบาะไฟฟ้ามี lumbar support นะครับเป็นเบาะสีดำปรับไฟฟ้ามี memory จดจำ2ตำแหน่งนะครับผมนี่มีให้นะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอ 8 นิ้วนะผมซึ่งหน้าจอจะใหญ่ที่สุดในกลุ่ม Toyota Camry ในโมเดลนี้เลยนะฮะนี่แล้วก็เป็นเครื่องเสียงนะครับลำโพง 9 ตำแหน่งของ JBL มี Subwoofer ด้วยนะก็ลำโพงถือว่าโอเคเลยเสียงเพราะมากๆกระหึ่มเลยนะผมมีระบบแผนที่นำทางนะครับไม่ต้องเชื่อมต่อในส่วนของ Toyota T-Connect เหมือนรุ่นอื่น ในรุ่น Premium นี่มีแผนที่นำทางในตัวมี GPS ในตัวนะครับถือว่าดีมากๆนะครับผมลงมาเป็นแอร์3โซนนะครับมีเฉพาะในรุ่น Premium นะก็มีแอร์ตอนหน้าแยกอิสระซ้ายขวาแอร์ตอนหลังแยกจากด้านหน้านะผมทั้งหมด 3 โซน nanoe ก็มีอากาศภายในจะสดชื่นนะผมกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ตรงนี้ถือว่าโอเคมากนะฮะมี Wireless Charge เกียร์ถุงหนังนะครับผมมี Manual Mode Sport Mode นะครับแล้วก็มีโหมดการขับขี่คุณเลือกนะครับผมมี Eco มี Normal มี Sport นะครับผม EV Mode ก็มีให้คุณใช้เพราะว่ามันเป็นรุ่นไฮบริดนะครับเบาะมีพัดลมระบายอากาศที่เบาะนะผมเวลาจอดตากแดดมีพัดลมเย็นๆออกจากเบาะด้วย ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดดีเลยนะครับนี่ก็ถือว่าภายในของเขาในตัวท็อปสุดไม่ใช่มีแค่ด้านหน้าเท่านั้น เราไปดูด้านหลังนะครับตัวพรีเมียมเนี่ยจะโดดเด่นเรื่องการนั่งโดยสารด้านหลังนะครับเพราะว่าด้านหลังของเขาเนี่ยนะจะมีแผงควบคุมนะครับผมที่อยู่ตรงที่พักแขนตรงกลาง คุณสามารถที่จะควบคุมเครื่องปรับอากาศ ควบคุมเครื่องเล่นด้านหน้า ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงได้จากแผงควบคุมตรงนี้นะครับผมและพนักพิงสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมหัวหมอนก็จะมีปีกนะครับเป็นหัวหมอนที่มีปีกรองรับซ้ายขวานะผมตรงนี้ทำให้เรานั่งพิงแล้วสบาย รู้สึกว่าจะดีกว่ารุ่นย่อยอื่นนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่นะครับผมแล้วก็มีปีกเหมือนเอาผาดที่เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์เลยนะฮะการนั่งโดยสารบอกเลยว่าสบายหายห่วงปรับพนักพิงเอนได้เพิ่มนะครับแล้วก็มีม่านถุงลมตรงเบาะหลังด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่ด้านด้านบนนะฮะด้านล่างตรงนี้จะมีถุงลมเพิ่มเข้ามานะผมทั้งหมดมี 9 ตำแหน่งนะครับสำหรับถุงลมของรุ่นพรีเมียมแต่รุ่นอื่นมีแค่ 7 ตำแหน่งเท่านั้นนะครับม่านหลังไฟฟ้าก็มีม่านด้านข้างก็มีตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความพรีเมียมมีในเฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้นอย่างคันนี้นะครับผม กับส่วนต่างที่เพิ่มเข้าไปแค่ 90,000 บาทกับรุ่นไฮบริดผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้ม เพราะว่าในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างคุณไม่สามารถไปแต่งเพิ่มเองได้นะครับผมทีนี้สำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องเทคโนโลยี ไม่อยากจะได้เทคโนโลยีอะไรที่มันเยอะแยะมากมายขนาดนี้ เรามาดูรุ่นไฮบริดธรรมดา อย่างอันนี้นะครับเป็นรถปี 2018 เช่นเดียวกันสี Premium Red เหมือนกันเลขไมล์เท่ากัน 140,000 กิโล ส่วนของราคาอยู่ที่ 1,069,000 บาทสำหรับคันนี้นะครับเป็นสี Premium Red เช่นเดียวกัน ภายนอกถ้ามองผิวเผินเหมือนกับรุ่นท็อปเลยนะครับเหมือนกันเลยไฟหน้า by LED เหมือนกัน และโคมไฟก็ใช้แบบเดียวกันด้วย โลโก้ด้านหน้าตรงนี้จะไม่มีเรดาร์นะผมจะเป็นโลโก้โครเมียม 3 มิตินะฮะกับอีกพรีเมียมเนี่ยมันจะเป็นโลโก้แบบกระจกนะครับผมไฟตัดหมอกเป็น LED ช่องดักลมด้านล่างเป็นสีเทาแบบเดียวกันนะครับแต่ไม่มีในส่วนของการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติในรุ่นไฮบริดนะครับผมไม่มีนะ คือไฟเนี่ยหน้าตาเหมือนกันก็จริง แต่เทคโนโลยีไม่เหมือนกัน ในส่วนของล้อก็ลายเดียวกัน ล้อขนาด 17 นิ้ว เป็นล้อลายเดียวกันนะครับ ยางที่สวมใส่ของคันนี้นะเป็นยางปี 2022 เช่นเดียวกันของมิชลินด้วย Primacy 4 ด้วยนะครับ เป็นยางสมรรถนะดีเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเน้นนุ่มเงียบนะครับผมยึดกับถนนดีรีดน้ำดีนะครับ ยางตัวท็อปเลยนะมิชลิน Primacy 4 นะครับ ถือว่าดีมากๆนะ นี่ก็ได้ยางปี 2022 เหมือนกันเลยนะ กระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติ เช่นเดียวกัน มือจับระบบ keyless เหมือนกัน หลังคาสลูปมีให้เหมือนกันมันก็จะต่างกันเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับผม ด้านท้ายตรงนี้นะครับ ด้านท้าย การตกแต่งเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยมีกล้องมองหลังนะครับ เช่นเดียวกัน แต่ว่ามี park sensor เพิ่มเข้ามานะครับผมนี่มี park sensor นะครับผมฝาท้ายด้านในก็วางของเท่ากันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับผมจะมีพื้นที่กว้างกว่าเท่ากันหมดนะผมขนาด sizing dimension ต่างๆ คือเท่ากันหมดเลยนะครับ ด้านล่างก็ยังมียางอะไหล่นะนี่มีชุดยางอะไหล่เอ๊ะคันนี้มีถาดเก็บสัมภาระด้วยคันเมื่อกี้ไม่มีนะ จะต้องไปตามดูนะครับ นี่ยางอะไหล่เป็นแบบ full size เช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์ครบนะสำหรับรุ่นไฮบริดคันนี้ นะครับ ถือว่าครบเลยนะผมก็จะมีหลุมใส่ของอะไรพวกนี้ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับเดี๋ยวตามไปดูด้านในนะฮะ ในส่วนของภายในรุ่นไฮบริดนะครับผมผมจะเรียกว่ารุ่นไฮบริดแล้วกันนะครับ ด้านในเนี่ย ถ้ามองด้านหน้านะแบบผ่านๆนะคือเหมือนกันหมด เบาะปรับไฟฟ้านะครับผมมีที่ดันหลังแต่ว่าปรับได้แค่2นะครับส่วนพรีเมียมเนี่ยมันจะปรับสูงต่ำได้นะผมอันนั้นจะเป็น lumbar support นะฮะอันนี้จะมีแค่ดันหลังอย่างเดียวนะครับผมนะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันมี memory จดจำตำแหน่งเหมือนกัน ตรงนี้ถือว่าโอเคพวงมาลัยปรับไฟฟ้าสี่ทิศทางเช่นเดียวกัน และหุ้มด้วยหนังเหมือนกันมี paddle shift ด้วยจะต่างกันตรงที่ปุ่มต่างๆเนี่ยนะจะไม่มีเยอะเหมือนกับรุ่นพรีเมียมนะครับจะไม่มี adaptive cruise control จะไม่มีตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับก็จะไม่มีนะในส่วนของด้านขวานี่ปุ่ม Auto High Beam ก็จะไม่มีนะผมหรือไฟสูงอัตโนมัตินะตรงเครื่องเล่นนะครับผมก็จะเป็นเครื่องเล่นหน้าจอ 7 นิ้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาไม่มีแผนที่นำทางในตัวนะครับผมแต่เขาใส่ในส่วนของระบบ T-Connect Telematics มาให้คุณนะครับ ถ้าคุณต้องการใช้คุณต้องไปสมัครรายปีกับศูนย์ Toyota Toyota Telematics มีอะไรดีนะครับผมมีแจ้งเตือนเข้าศูนย์ มีแจ้งเตือนเวลาเกิดอุบัติเหตุนะผมจะแจ้งหน่วยฉุกเฉินมารับคุณในสถานที่ที่คุณอยู่นะฮะ มันจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของคุณนั่นแหละนะแผนที่นำทางนะผมหรือว่าขอเส้นทางจากศูนย์โตโยต้านัดเข้าศูนย์ คือมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่อยู่ใน T-Connect คุณต้องไปสมัครรายปีเอานะครับ แต่ถ้าคุณไม่มีไม่ได้อยากสมัครไม่เป็นไร ใช้โทรศัพท์มือถือนำทางก็ได้ มันก็จะแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้ก็บอกให้ฟังกันนะครับผม ลงมานะครับผมเป็นเกียร์นะครับ eCVT เหมือนกันมี Sport Mode มีในส่วนของ Manual Mode เหมือนกันนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ก็มี Eco Normal Sport EV Mode มีให้เหมือนกันเบรกมือไฟฟ้า Auto Hold เหมือนกันหมด จะต่างกันตรงที่ เขาไม่มีพัดลมที่เบาะนะพัดลมที่เบาะไม่มีนะครับ ในส่วนของรุ่น Hybrid ไม่มีพัดลมระบายความร้อนที่เบาะ จะมีให้เฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้น ตรงนี้คนขายไม่เคยบอก ไม่เคยบอก ไม่มีใครเคยบอกคุณนะฮะ มีช่องให้สินิวัฒน์นี่แหละที่จะบอกข้อมูลทุกอย่างให้คุณตัดสินใจดูนะครับ นี่ก็คือในส่วนของภายในด้านหน้าของ Camry Hybrid นอกนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรต่างกันแล้วนะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไม่มีคือ Head Up Display นะครับ Head Up Display จะมีในเฉพาะรุ่นพรีเมียมเท่านั้นนะอ่ะทีนี้เรามาดูเบาะหลัง ในส่วนของเบาะด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นรถเก๋งทั่วไปนะครับผมก็จะไม่มีอะไรพิเศษเหมือนรุ่นพรีเมียมแล้วก็มีแค่ช่องแอร์กับช่องชาร์จไฟ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยก็ไม่สามารถปรับเอนได้นะครับ หัวหมอนก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่มีปีกนะครับผมที่พักแขนก็จะเป็นแบบธรรมดาคือที่วางแก้วน้ำเฉยๆ อันนี้ก็คือในส่วนของพื้นที่การนั่งด้านหลังนะครับผมแต่เขายังมีม่านบังแดดด้านข้างให้ ยังมีม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ ก็คือเป็นฟังก์ชันพื้นฐานมาตรฐานที่มีอยู่ใน Toyota Camry ทุกรุ่นนะครับผม อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างรุ่นพรีเมียมกับรุ่นไฮบริดธรรมดานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านหน้าครับ ก็สำหรับ 2 คันนี้นะผมก็อธิบายเรื่องของความแตกต่างกันไปแล้วนะผมตรงนี้ก็ คงจะไขข้อข้องใจของหลาย ๆ ท่านนะผมที่กำลังลังเลระหว่าง Toyota Camry 2.5 Hybrid กับ Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะผมซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้างบประมาณถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะถ้างบประมาณมีไม่จำกัด ผมมองว่ารุ่น Premium เนี่ยตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับผมทั้งเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เรื่องของความปลอดภัยที่ใส่เข้ามา ความสะดวกสบายด้านในที่มีมากกว่ารุ่นไฮบริด คือจ่ายไปคือได้ครบหมดนะครับผมไม่ว่าคุณจะขับเอง หรือว่าคุณจะนั่งโดยสารด้านหลัง ยังไงคันนี้ก็ตอบโจทย์ในทุกการใช้งานนะครับผมเครื่องยนต์ช่วงล่างแบบเดียวกันเกียร์แบบเดียวกันนะครับผมประหยัดน้ำมันเหมือนกัน และการรับประกันก็เหมือนกันด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ลองตัดสินใจดู หรือว่าท่านใดที่มองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ที่ใส่เข้ามาในรุ่นพรีเมียม คุณไม่ได้ใช้กลัวระบบมัน error กลัวขับขับไปแล้วอยู่พวงมาลัยดึงกลับแรงๆ แล้วตกใจนะครับ คุณก็ลองมองกับรุ่นไฮบริดธรรมดาก็ได้ แค่รุ่นนี้มันก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไปแล้วนะผมเพียงแต่ว่าระบบความปลอดภัยทันสมัยเรดาร์ cruise control ตามรถคันด้านหน้า ตัวควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆเนี่ยเขาไม่มี ระบบเครื่องเสียง ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมาก ไม่ต้องเป็นแบบระบบ premium sound แค่รุ่นนี้ก็เพียงพอแล้ว เพลงก็เพราะเหมือนกันนะครับ เพลงก็เพราะเหมือนกัน แต่อาจจะไม่กระหึ่มสู้ JBL เพราะว่าเขามีซับวูเฟอร์มาให้ แต่คันนี้ซับวูเฟอร์จะไม่มี แต่ก็พอฟังเพลงได้ ถ้าท่านใดไม่ได้แบบซีเรียสมากนะครับผม แล้วก็เบาะด้านหลัง ถ้าคุณไม่จำเป็นต้องแบบ นั่งปรับผ้าม่าน นั่งปรับระบบแอร์หรือว่าควบคุมเสียงความเป็นส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย มันก็เพียงพอ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันก็นั่งสบายเหมือนกันนะผมเพียงแต่ว่าจะสบายสู้พรีเมียมไม่ได้พรีเมียมปรับเอนได้ แต่รุ่นนี้ปรับเอนไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็คือข้อแตกต่างนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาและตัดสินใจดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟ 54นิวัฒน์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะผมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ